สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่พี่เอจะมาจับรางวัลให้กับผู้โชคดีนะครับที่จะได้หนังสือสามแดนโลกธาตุเล่มนี้นะครับทั้งหมดเจ็ดท่านจากที่ลงทะเบียนไว้สามสิบท่านนะครับโดยตอนนี้พี่เอได้ทำหมายเลขทั้งสามสิบหมายเลขไว้ใน ถังใบนี้นะครับมีทั้งหมดสามสิบหมายเลขเรียบร้อยแล้ว โดยวิธีการในการจับรางวัลของวันนี้ ก็คือ พี่เอจะ จับ ฉลากในนี้ที่มีหมายเลขหนึ่งถึงสามสิบนะครับโดยการคัดออกมาก่อนสิบห้าหมายเลขนะครับ เริ่มเลยนะครับโดยการที่หยิบออกมาเลยโดยไม่ต้องดูนะครับว่ามีหมายเลขอะไรบ้างสิบห้าหมายเลขนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสิบห้าหมายเลขสิบห้าหมายเลขนี้ถือว่าเราคัดออกแล้วนะครับเดี๋ยวพี่เอจะอ่านหมายเลขเลย ท่านที่ได้ลงทะเบียนไว้สามสิบท่านจะรู้ว่าตัวเองอยู่ที่หมายเลขอะไรในแผ่นที่ลงทะเบียนอยู่ในกลุ่มไลน์นะครับ อ่านเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลา หมายเลขที่คัดออกนะครับ หมายเลขที่หนึ่งคือ ยี่สิบนะครับ ยี่สิบแปด สิบห้า หมายเลขสาม หมายเลขยี่สิบสี่ หมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบสอง หมายเลขยี่สิบสาม หมายเลขหนึ่ง หมายเลขห้า หมายเลขเก้าอันนี้พี่เอเขียนว่าเก้านะครับเดี๋ยวมันจะกลับหัวมันจะมีเลขหกที่ที่ลักษณะเดียวกันอันนี้คือหมายเลขเก้า หมายเลขสิบสาม หมายเลขแปด หมายเลขสิบสี่ และสุดท้ายนะครับคือหมายเลขยี่สิบเจ็ด สิบห้าหมายเลขนี่คือคัดออกนะครับคราวนี้ในนี้จะเหลืออยู่อีกสิบห้าหมายเลขนะครับ วิธีการในการจับ ของพี่เอวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเริ่มอ่านไปเรื่อยๆโดยการสลับกันระหว่างหมายเลขที่ไม่ได้แล้วก็ได้ไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มเลยนะครับ หมายเลขแรกที่จับขึ้นมาจะเป็นหมายเลขที่ไม่ได้นะครับ ดูพร้อมกันเลยนะครับ เอาใหม่นะครับตะกี้หยิบขึ้นมาสองใบโทษทีนะครับเอาใหม่เลย หมายเลขแรกที่ไม่ได้คือ หมายเลขสอง นะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่จะได้ นะครับเล่มที่หนึ่งนะครับ คือหมายเลข ยี่สิบเก้า หมายเลขยี่สิบเก้านะครับเป็นหมายเลขที่ได้เล่มที่หนึ่งอันนี้พี่จะวางไว้ตรงนี้นะครับ หมายเลขต่อไปเป็นหมายเลขที่ไม่ได้นะครับหมายเลขที่ไม่ได้นะครับ คือหมายเลขสิบเก้า ต่อไป คือหมายเลขที่ได้นะครับ หมายเลขที่ได้อันที่สองคือหมายเลข สิบหก นะครับ ต่อไปคือหมายเลขที่ไม่ได้นะครับ หมายเลขต่อไป คือหมายเลข โทษทีหยิบสองใบนะครับเอาใหม่นะครับ หยิบสองใบขึ้นมาสองอันกระดาษมันซ้อนกัน อ่ะขึ้นมาแล้วหมายเลข หก นะครับที่ไม่ได้ ต่อไปนะครับเป็นหมายเลขที่ได้นะครับ คือหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะครับได้มาสามเล่มแล้วนะครับต่อไปเป็นหมายเลขที่ ไม่ได้นะครับ ยี่สิบห้า ต่อไปนะครับ หมายเลขที่ได้คือหมายเลขยี่สิบหกนะครับสี่เล่มแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นหมายเลขที่ไม่ได้ ยี่สิบสอง หมายเลขที่ได้ สิบแปดนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ไม่ได้นะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขที่ได้ นะครับเล่มที่ หกนะครับคือหมายเลขเจ็ดนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ไม่ได้นะครับ คือหมายเลข สิบ หมายเลขที่ได้คือหมายเลข สี่นะครับ แล้วหมายเลขสุดท้ายนะครับคือหมายเลขที่ไม่ได้ก็คือหมายเลข สามสิบ เราได้มาแล้วนะครับทั้งหมด เจ็ดเล่มนะครับก็คือหมายเลขตามนี้ที่ได้ก็คือมีหมายเลขสี่ หมายเลขเจ็ด หมายเลขสิบหก สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก และยี่สิบเก้า ก็เป็นอาจเป็นอันเสร็จเรียบร้อยกับ การจับรางวัลในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ